สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องไสวคนเดิมครับมื้อนี้ไสวคนเดิมกะมาอยู่ที่ วัดป่าหนองแก้วนะครับเนาะซึ่งงวดที่แล้วนี่ก็ พอไสวคนเดิมกะมาถ่ายทำคลิปลงไปหนึ่งคลิป ซึ่งก็บอกว่าเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่195ให้ตัดเลน2ตัวนะครับเด้อ1991 1551 9559แต่ไสวคนเดิมก็บ่ได้ลงเป็นตัวเลขมาให้เนาะครับเนาะแล้วก็บ่ได้ลง1661ให้นะครับเนาะเพราะว่าเลข9กับเลข6มันเป็น เลขกลับหัวกันก็บ่ได้ลงไว้ให้นะครับเนาะที่แน่นอน ก็เลยไปลงเลขอยู่ที่ องค์พระพุทธรูปต่างๆก็เป็น938 839แล้วก็0550ก็ซึ่งก็บ่เข้าให้เนาะครับเนาะไปลงจับตัวเลขใส่ผิดเอาง่ายๆความผิดของไสวคนเดิมนี่ครับเพราะว่าไสวคนเดิมก็ยอมรับที่ลงตัวเลขให้บ่ถึงนะครับเนาะ ก็ขออดโทษขออภัย FC ทั้งหลายมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับเนาะ วันนี้ไสวคนเดิมก็ได้มาอยู่ที่ วัด ป่าหนองแก้วนะครับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับไสวคนเดิมในเด้อครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของไสวคนเดิมนะครับเนาะไสวคนเดิมก็มาเมื่อนี้ก็มาได้ขอโชคขอลาภกับองค์ปู่ใหญ่เฮานะครับเรียบร้อยแล้วครับเนาะ พร้อมที่สิ ได้โชคได้ลาภนำกันแต่ว่าเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่ไสวคนเดิมกับบ่ให้ทีมนี่คือเก่าเด้อเพราะว่ามันเป็นยังสงสัยอยู่ครับยังสงสัยอยู่เนาะครับเนาะ ว่าเฮา สิ เป็นตัวใดเฮาก็ยังสงสัยอยู่ไสวคนเดิมได้จุดธูปเอาไว้คือเป็นธูปมงคลธูปตัวเลขเช่นเคยนะครับเนาะก็เช่นเคยที่มาขอบ่ว่าอยู่ไสก็ตามสั่งไสวคนเดิมก็สิขอว่าถ้าเป็นเลข3ตัวก็ขอเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1ถ้าเป็นเลข2ตัวก็ขอให้เป็นเลขล่างนะท่านเป็น3ตัวก็ให้เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1หรือว่า3ตัวบนที่เพิ่นเอื้อนมาครับเนาะงวดประจำวันที่1กรกฎาคมที่สิฮอดนี้นะครับนะไสวคนเดิมก็ได้จุดธูปเอาไว้แล้วก็ เมื่อกี้นี่ถ่ายทอดสดอยู่นะครับเนาะถ่ายทอดสดไปที่ช่องพ่อไสวคนเดิมนะครับนะก็มีคนไปติดตามเขามาเบิ่งอยู่4-5คนนะครับเนาะครั้งแรกที่พ่อไสวคนเดิมได้ถ่ายทอดสด ลงไปเป็นครั้งแรกนะครับเนาะต่อไปก็สิพยายามถ่ายทอดสดไปมองไหนมองไหนก็ได้ครับสิได้พ่อสิได้ท่านทวงที่เพิ่นนะครับเนาะว่าเพิ่น ถ่ายทอดสดเท่ากับสามารถถ่ายทอดสดได้แล้วนะครับเนาะก็เป็นขอบคุณขอบบุญขอบคุณ FC ทั้งหลายจึงถือโอกาสมาณขณะนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับนะที่เข้ามาชม ที่มาชมคลิปของ พ่อไสวคนเดิมหรือว่าไสวคนเดิมนะครับเนาะให้ไสวคนเดิมสามารถถ่ายทอดสดได้กับมาทดลองถ่ายทอดสดเบิ่งอยู่ผู้เดียวอยู่นี่นะครับเนาะถ้าไปหลายคนก็อาจสิถ่ายทอดสดไปก็สิงงๆอยู่นะครับเพราะผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้ามันสิงงกับมาผู้เดียวก็สิได้สิมีสมาธิ ไปไสมาไสก็ตามซานะครับเนาะขันพ่อไสวไปคนเดียวนะครับบ่ว่าอยู่วัดหมื่นเท่า บ่ว่าอยู่วัดปูจอมพลนะครับเนาะปูหมื่นเท้าวัดจอมปูจอมพลหรือว่า วัดป่าสามกษัตริย์นะครับหรือว่าวัด รอยพระพุทธบาทบัวเงินนะครับเนาะที่ไปผู้เดียวแล้วก็อยู่ที่ปูข้ามยาซับนะครับเด้อมองที่เป็นเลขทูบที่พอไว้ไปจุดนี่คือสิมีแต่เลขทูบตรงนั้นนะครับเนาะ พอไสวคนเดิมก็สิไปเอาเลขทูบอยู่ตรงนั้นจุดเลขทูบอยู่ตรงขอนะครับเนาะส่วนสิไปคนหลายๆก็คือสิมีปูนาคนะครับเด้อติดตามไว้ครับ เดี๋ยวปูนาคไปยุ่งเทพอยู่มื้อนี้นะครับเนาะกลับมาจากเทพได้พอไว้ก็สิไปลัด เพิ่นสิไปสัมผัสเพิ่นสดๆเลยครับให้ได้ FC ได้เบิ่งพร้อมกันเนาะครับเนาะว่าสิได้ ตัวใดเพิ่นได้กลับมาไปเพิ่นก็ไปบวงสรวงไปทำพิธีอยู่กรุงเทพกันนะครับเด้อเพิ่นก็สิมาฮอดมื้ออื่นพุ่นล่ะครับมื้อนี้เพิ่นสิบ่คือสิมาบ่ได้นะครับเพิ่นไปทำพิธีอยู่หมดมื้อนี้นะเพิ่นไปแต่เช้าครับที่จริงพอไสวคนเดิมก็ว่าสิตามเพิ่นไปอยู่ก็ บ่มีโอกาสคือสิบ่มีบุญนะครับเนาะได้ตามเพิ่นไปก็เลย มาบ่ทันเพิ่นเพิ่นก็เหมารถตู้พุ่นเด้ครับไปบ่ธรรมดาเด้เพราะว่า FC เพิ่นหรือว่าผู้ติดตามเพิ่นเหมารถให้เนาะครับเนาะ มาเหมารถเหมาหยังให้เพิ่นเพิ่นก็ได้ไปเอาบาดนี้ ไสวคนเดิมสิพาเข้าไปเบิ่งเลขธูปครับว่าได้ตัวใดจุดธูปไปแล้วนะครับเนาะมางวดที่แล้วนี่ก็คิดห้ำๆอยู่หรอกว่าสิจุดธูปบ่น้อจุดธูปบ่น้อว่าซั่นว่าก็บ่จุดธูปก็มาเอาเลขอยู่วิหารหลวงปู่ใหญ่แต่งวดนี้ก็สิเอาคือเก่าเด้อเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเนาะสิจัดลงไปให้บาดนี้สิลงให้ทุกตัวสิบ่ยอมให้พลาดคือบางหันมันลงไปก็สิเลขสิหลายนะครับเนาะผู้เอาก็สิว่างงนะครับว่าเอามาจังใดนะ เอาหลายปานนี้มันก็ถือคนตัวว่าซั่นว่าแม่นบ่ล่ะครับ ก็เลยว่าเอาแต่หน่อยไปยัดไปแต่ไปเอาเลขที่มันบ่เข้าเนาะครับเนาะ <laughs> เอาตัวมันถือบ่ลงมาทำไม <laughs> ไปลงตัวมันบ่ถือนะเอานี่ครับเลขถูกนะครับเด้อ ได้2ตัวครับเลข2ตัวนะครับเนาะได้2ตัว ตัวกลางๆบ่สั่นโอ้ยมันบ่ชัดเนาะครับจะสิเอาหยังเอาตัวมันจะชัดนี่นะหา7ตัวเดียวนี่แหละคือตรงกลางๆอันคือเป็นรูปไอ้ไข่เด้ครับ รูปไอ้ไข่ยืนอยู่ซื่อครับบ่เป็นตัวเลขเด้แต่ว่าอันนี้ได้2ตัวหา7ชัดเจนครับแม่นบ่ล่ะ เอา2ตัวนี่เนาะครับเนาะ2ตัวก็อย่าลืมนะครับอีก คลิปหนึ่งของไสวคนเดิมมือเศร้านี่ทำคลิปลงไปนะครับเนาะก็เป็นคลิปของ กุมารีสอยเพชรครับกุมารีสอยเพชรคือมาเข้าฝัน พอไสวหันตั้งแต่ หลังมือเล็กออกในมือนึงครับก็มาเข่าเลยครับมาเข่าฝันนะครับเนาะไปติดตามชมนะครับเด้อกุมารีสร้อยเพชรนะครับเด้อคลิปนั้นนะครับก็สิบอกรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับเนาะสิเล่าความฝันตั้งแต่ต้นเริ่มฝันจนจบความฝันครับว่าสิได้เลขตัวใดก็ไปส้มไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะคือกุมารีนี่ก็ได้เป็น2ตัวคือกันครับ แต่ว่าฝันว่า เก็บแต่ของเก่าได้นะครับเนาะเก็บของเก่าบ่เป็นอย่างนะครับเก็บเงินเก่าได้ครับฝันว่าเก็บเงินเก่าของเก็บของรอหาราชการที่หานะครับเนาะเอาเข้าไปฟังไปชมคลิปไสวคนเดิมนะครับเด้อว่าไสวคนเดิมฝันเกี่ยวกับ กุมารีสร้อยเพชรได้ยังไงเพราะว่างวดก่อนสุมารีสร้อยเพชรกับมาในร่าง ผู้หญิงนะครับว่าผู้หญิงที่ อวบๆหน่อยครับเป็นคนผิวดำนะครับมาบอก18ล่างอย่างเดียวครับมันก็ผิดไปแต้มหนึ่งเนาะบาดนี้ คุณเล็กก็เลยโทรมาบอกว่าขอกุมารีตรงๆหน่อยอย่าให้บอกให้ขึ้นให้ลงมาท่านว่าโอ้ย เพิ่นมาบอกของสั่นลูกมาบอกสั่นก็สิวางได้สิบังคับให้เพิ่นบอกตรงๆ <laughs> ก็มันก็บอกบ่ได้เนาะครับเนาะก็เลยบอกไปตามคุณเล็กบอกนะครับเนาะว่าคุณเล็กก็สิสวดมนต์ถวายทานถวายอิหยังให้นะครับเพิ่นก็สิ ซอยนะครับเนาะซอยทั้งการ ส่งบุญมานะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนนะครับเด้อ FC ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับไสวคนเดิมนะครับเด้อกดกระดิ่งกิ้งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของไสวคนเดิมนะครับเนาะ ใจนี่มือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปหัวมือสี่ขึ้นนะครับเด้อมองกำกับปั้นแล้วหัวมือสี่ขึ้นนะจิ้มทีเดียวนะครับเด้อบ่ต้องจิ้มหลายเทื่อพอไสวคนเดิมก็ขอเป็นคนละครั้งเขาผู้ใดเข้ามาเบิ่งปุ๊บก็จิ้มให้แน่ครับจิ้มให้ทุกคนทุกคนนะครับเด้อบุญก็สิได้เกิดนะครับเนาะไสวคนเดิมนี่ก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับ FC ทุกๆคนส่วน FC เขามาแล้วปุ๊บถ้าไล่ออกไปนะครับว่าถ้าแชร์ออกไปปุ๊บนั่นก็อีกสะพานบุญอีกทอดหนึ่งต่อจากกับไสวคนเดิมนะครับเด้อเป็นสะพานบุญต่อเป็นทอดเป็นทอดออกไปทุกคนเขามาก็สิได้ข้ามสะพานนี้ไปอย่างปลอดภัยโชคลาภกับบังเกิดแล้ว ก็สิ บุญบารมีก็สิบ่ได้สะดุดลงนะครับหาเฮาแช่ไปปุ๊บบุญบารมีเฮาก็สิมีอยู่ตลอดเวลามันก็สิบ่ได้สะดุดเนาะครับเนาะเฮาก็สิได้รับบุญกุศลอยู่ตลอดเวลาก็เงินก็สิไหลนองทองก็สิไหลเข้าอยู่เป็นประจำ โชคร้ายก็สิกลายเป็นดีถึงมันสิมีโชคร้ายถึงว่ามันสิเป็นร้ายมันก็ยังว่าเบาบางลงนะครับสิบ่หนักเกินไปนะครับเนาะให้ ครอบครัวเฮาก็สิมีสุขมีสุขตลอดไปถึงว่าผู้อื่นเขา ที่ว่าคนขี้ถี่คนขี้ตระหนี่นะครับ ที่บ่แช่บ่หยังนะครับเนาะก็บ่แม่นได้แซงนะครับเด้ออันนี้คือเฮาเว้าตามความจริงเว้าตามพระพุทธศาสนาของเฮานะครับเนาะที่เพิ่นเคยสั่งสอนมาผู้ที่ขี้หนี้ขี้เหนียวนะครับ บ่ทำบุญทำทานจักเทื่อนะครับผู้นั้นก็สิ สะดุดบุญอยู่เรื่อยๆนะครับอยากได้แต่ว่าบ่ยอมทานเพิ่นว่าอยากได้แต่บ่ยอมเฮ็ด สิได้จังไดเพิ่นว่าแม่นบ่ล่ะครับ คือจังเฮากินข้าวเนี่ยครับคันเฮาอยากเฮาบ่กินมันก็บ่อิ่มนะครับถ้าเฮากินเฮาอยากนะเฮากินข้าวมันก็กินมันก็อิ่มท้องเฮามันบ่ไปอิ่มท้องเขาคุณเพิ่นบ่กินเพิ่นว่าแม่นบ่ล่ะครับกินลงไปแล้วมันก็อิ่มท้องเฮานะครับเฮาก็สบายสบายอกสบายใจเมื่ออิ่มท้องอิ่มสำราญแล้วปุ๊บอย่าให้มันมีสะดุดอีกครับทำไปเรื่อยครับคือทำหยังทำเพื่อบุญกุศลเฮานะครับบุญกุศลเฮาก็ได้เกิดนะครับเนาะเคยจังเฮาทำของมาไว้ถ้ากินเรื่อยๆนี่ครับเอาเก็บมาไว้นะครับเก็บกำมาไว้เงินทองเฮาก็มีเก็บกำไว้เรื่อยๆนะครับเนาะ บาดนี้เวลาเฮาอด เวลาเฮาสิหิวมาปุ๊บเฮาก็ฟ้าวไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมันก็สิบ่ได้สะดุดนะครับท้องเฮาก็สิได้อิ่มอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะคือกันกับการทำบุญนี่แหละครับ บุญนี่มันบ่มีไผปันแจกนะครับเนาะมันบ่แหกแบ่งได้คือไม้ผ่ากลางเพิ่นว่าคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นเพิ่นบ่กินอันนี้คือคำเป็นคำโบราณเพิ่นเว้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับเด้อพอไสวก็ได้เอาเก็บคำโบราณนั้นเอามาเว้าต่อๆกันไปเนาะครับเนาะแต่ว่าบุญสะพานบุญนี่ก็เพิ่งเกิดเพิ่งมา เพิ่งขึ้นมาใหม่นะครับเนาะเป็นคำที่บอกว่าสะพานบุญนะครับเนาะ คือเขาจะเข้าขามสะพานนี่สะพานมันอ่อนหรือสะพานใหม่ขามแม่น้ำใหญ่ๆมันก็สิขามไปมันก็สิหักสิพังลงได้ถ้าเขาบ่เสริมบ่เติมอยู่เลยคือเขาเติมบุญครับเติมสะพานใหม่สะพานอยู่เลยนะครับเนาะเอาไปค้ำไปให้มันแข็งมันแกร่งอยู่เลยนะครับเนาะเฮายางไปก็สิได้ปลอดภัยเฮาก็สิบ่ได้คิดคือการทำบุญเฮาก็เช่นกันเดียวกันนะครับเด้อเฮาทำบุญไปกันเป็นแบบเดียวกันกับเฮาเสริมพลังสะพานให้สะพานมีแข็งแรงเนี่ยนะครับเนาะผู้นั้นก็มาเสริมผู้นี้ก็มาเสริมขึ้นโอ้สะพานแข็งแรงโอ้ยางได้สบายบ่ย่านตกสะพานขับรถข้ามได้สบายบ่ย่านสะพานหักบ่ล่ะครับอันนี้คือเป็นการทำบุญของเขาเนาะครับเนาะ นี่คือเป็นบุญอีกทางหนึ่งครับอันนี้ก็เว้ามาหลายนะครับเนาะ ไสวคนเดิมก็เว้ามาหลายแล้วก็เวลาก็พอสมควรแล้วขอยุติคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC ของไสวคนเดิมมีโชคลาภโชคลาภโชคลาภขอให้ร่ำให้รวยนะครับเนาะถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนผู้ใดเข้ามาแชร์ไปผู้นั้นแหละมีความหวังมากที่สุดครับ ความหวังเข้ามากที่สุดเนาะครับบ่ถือ3ตัวก็ถูก2ตัวบ่ถือ2ตัวก็ถือ3ตัวบ่ถือ3ตัวก็ถือ4ตัว5ตัว6ตัว4ตัวบ่มีดอกที่ว่า5ตัวมีถือมีอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้เต็มรางวัลที่5ที่6วันที่1นะครับเนาะมันก็มีกันหมดนะครับว่าเขาอยากถือ6ตัวเขาฝากแชร์ฝากทำบุญไปเลยนะครับอุ้ยเว้าหลายนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับสวัสดีครับ